นะครับมาสุ่มกาชานะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับห้าเรื่องเนาะเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันนะครับ ว่าไม่ควรพลาดในช่วงต้นเกมนะครับ มีอะไรบ้างเรื่องของการอัพเวลเนาะ ให้ตาโตหน่อยเฮ้อะ
Damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. I
เอาละครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากจะเติมเกมนะฮะ <laughs> นะครับอาเล้งขอแนะนำนี่เลยครับ ร้าน ACK Game Topup Center นะครับ ร้านเติมเกมราคาถูก ถูกกว่าเติมเอง สามสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกเลยนะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact นะครับ อาร์ วี พับ จี หรือว่า อาร์ เอ็กซ์ รวมถึงเกมใหม่ๆที่เพื่อนๆกำลังจะเล่นเนาะนะครับ ก็มีเกือบทุกเกมเลยสามารถทักไปที่แฟนเพจของทาง ACK Game Topup Center ได้เลยนะฮะแล้วก็ฝากบอกด้วยว่ามาจากอาเล้ง GiMiNG นะครับ
เอาละครับพบกับผม RLeng GiMiNG นะครับ แล้ววันนี้เราอยู่ในเกม Black Clover M นะฮะ อ่า ขอเรียกสั้นๆนะ ซึ่งเป็นเกมที่กำลังจะเปิดในไทยเนาะ Garena มาเปิดนะครับ ก็วันนี้จะมาแนะนำห้าเรื่องที่ไม่ควรพลาดในช่วงต้นเกมนะครับ อ่ะ นะครับ มาดูเรื่องแรกเลยดีกว่านะครับ เรื่องแรกจะเป็นเรื่องของนะครับ นี่เลย summon นะครับ อ่า นะครับ เกมเนี้ยนะครับ มันจะมี summon ให้กับเรานะครับ อ่าอย่างคล้ายๆเกมอื่นแหละ ก็จะมีตู้ raid เนาะ แล้วก็มีแบบตัวอีเวนต์นะครับ ตัว collab อะไรพวกนี้นะ นะครับสั่งอย่างเกมนี้เป็นเกมอนิเมะอยู่แล้วนะครับ ก็น่าจะเป็นอนิเมะ แต่อนาคตอาจจะมี collab แหละนะครับ ที่จะมาบอกก็คือนะครับ มันจะมีตัวตู้ raid นะครับ พอดีว่าตอนนี้ผมอยู่เซิร์ฟแคนาดา มันมันหมดไปแล้วนะครับ ตู้ raid เนี่ยถ้าจำไม่ผิดตัวมันจะเป็นสีแดงนะครับ อ่า เป็น rate up เป็นตัวธรรมดาที่ไหนที่อยู่ในเกมอยู่แล้วนะครับ อ่า เขาจะ rate up มาให้เรามีโอกาสสุ่มได้ตัวนั้นมากขึ้นเนาะซึ่งอันเนี้ยนะครับแนะนำว่าอย่าเพิ่งไปเปิดนะครับ หรือว่าถ้าไม่ใช่สายเติมหรือเป็นสายฟรีเนี่ย แนะนำว่าอย่าเปิดเยอะเนาะให้เน้นไปที่มันจะมีตัว collab นะครับ ไม่ใช่ตัวอีเวนต์นะครับ ตัวอีเวนต์หรือตัว limited นะครับ มันจะเป็นแบบพวกอย่างเงี้ยครับ ชุดว่ายน้ำอย่างเงี้ยพอดีมันหมดพอดีนะครับ ก็เลยไม่ได้เอาให้ดู แต่ว่าเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ครับ นี่พวกชุดว่ายน้ำพวกนี้เนาะ ส่วนที่ผมเปิดให้ดูอย่างนี้มันเป็นกิจกรรมทำ quest อะไรเนี่ยเพื่อแลกเรียกน้องมานะ ห้องยืนแจนะครับ อ่านะครับ เป็นประมาณนี้นะครับ อ่า อ่ะเนี่ยพวกนี้นะครับ อย่างตัวที่โหดที่สุดนะตอนนี้ที่มี collab ของเซิร์ฟญี่ปุ่นเกาหลีเนี่ยก็จะเป็นนี่เลยน้องโนเอลนะครับ อ่า ซึ่งตัวเนี้ยเก่งมากแรงมาก แล้วพวกเนี้ยนะ ถ้าเป็นของเซิร์ฟญี่ปุ่นหรือเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยเขายังไม่มีการ rerun หรือ reroll มาให้เราเปิดอีกครั้งนะครับ ถ้าใครมีโอกาสเปิดได้ เปิดตัว อ่า ตัวอีเวนต์ก่อนเนาะนะครับ หรือตัว limited ก่อนนะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้คือเรื่องสูบกาชาเนาะนะครับ แล้วก็มันมีตู้การันตีด้วยนะว่าได้ห้าดาวอ่ะนะครับ ก็ แนะนำไปด้วยเลยเลยกันนะครับ เนี่ยพวกเนี้ย มันจะคล้ายๆในนี้แหละ นี่นี่อันนี้ตู้ rate นี่ตู้ rate เนี่ย rate up เออผมก็มองข้ามนี่ตัวนี้นะอันนี้ก็ rate up อยู่นะครับ คืออันนี้น่าจะ rate up ธรรมดาไม่ใช่ตัวใหม่คือมันจะมี rate up ที่เป็นตัวใหม่อ่ะน่าจะเป็นตัวสีแดงนะนะครับพอพอมันหมดเนี่ยมันก็จะมาลงตู้ธรรมดานะ นะครับ นี่ตู้ธรรมดาก็จะมีประมาณนี้นะครับอืม นะฮะ ไปโอ้ยผมก็เลยอดสุ่มกาชาเลยอุตส่าห์เก็บเพชรไว้จะสุ่มน้องโนเอลนะฮะ <laughs> นะครับโอเคอันนี้เรื่องแรกเนาะเรื่องที่สองนะครับจะเป็นเรื่องของ นะฮะอืมการอัพเลเวลตัวละครนะครับ เกมนี้มันมีเรื่องของเลเวลเนาะนะครับ ซึ่งเวลาเราเล่นผ่านด่านอะไรพวกนี้เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี ด้วยเหมือนกันเนาะแต่ว่านะครับหลักๆแล้วเราจะได้มาจากการเอาเนี่ยตัวพวกขวดพวกนี้นะครับมาอัพเนาะนะครับซึ่งหลังๆเนี่ยมันเริ่มจะไม่พอแล้วโดยเฉพาะคนที่เล่นหลายตัวนะนะครับเพราะนั้นนะแนะนำว่าอย่าอัพมั่วนะครับเล่นเฉพาะตัวหลักๆที่เราคิดว่าจะเล่นยาวๆนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวช่วงแรกเนี่ยมันจะไม่พอนะครับอย่างผมเนี่ยที่เล็งไว้ก็จะเป็นตัวเนี้ยนะครับโลตัสที่ว่าจะใช้ตลอดเนาะนะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คงเป็นตัวฮิวนะครับ อันนี้ผมเล็งอยู่ว่าจะเล่นตัวไหนดีนะครับอืมตัวนี้ฮิวตัวนี้ก็ฮิวดีเหมือนกันเนาะ มิมิโมซ่าเนี่ยนะครับอืมแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นตัวแรงของผมทีมทีมสีฟ้า เอส อาร์ นะฮะเอามาผ่านด่านอะไรพวกนี้แหละนะครับ ก็ลองดูนะครับแนะนำว่าอย่าอย่าอัพหลายตัวนะครับประมาณเอ่อสี่ถึงห้าตัวนะครับก็พอนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะไม่พอ นะฮะแล้วก็ต่อไปนะครับอันนี้แถมนิดนึงเรื่องของเกียร์เนี่ย อ่านะครับมันสามารถใส่แบบ auto ได้นะ แต่ว่าจะบอกว่า บางทีมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ นะครับอ่ะเนี่ยอย่างเงี้ยลองดูนะครับเพราะว่าเกมนี้มันจะมีเซตอุปกรณ์อันนี้คือพวกอุปกรณ์สวมใส่เนาะนะครับถ้าเป็นเซตสีแดงทั้งคู่เนี่ยสี่อันมันจะได้ buff เสริมนะนะครับแต่ว่าถ้าเราใส่สองอันเนี้ยมันจะไม่ได้ buff อันที่สี่เนาะก็ลองดูว่าระหว่างของที่เอ่อระดับสูงกับเอ่อ preset นะครับอันไหนมันได้ stat เยอะกว่ากันก็เลือกแบบนั้นเนาะนะครับอันนี้แถมนะโอเคต่อมาเรื่องที่สามครับเรื่องของเนี่ยเมื่อกี้พาไปดูเลเวลมาแล้วแล้วก็ขวดเลเวลเนาะแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่เมื่อกี้นะครับถามว่ามาจากไหนนะครับ อ่า อันนี้ ที่จะบอกว่า เวลาลงดันพวกนี้นะครับในการหาของพวกนี้นะครับ ช่วงแรกเนี่ย อ่าพยายามดันไปให้ไกลๆเนาะลง ลงเนื้อเรื่องนะครับแล้วก็อัพทยอยอัพไปเรื่อยนะครับอย่า อย่าแบบว่าเทด่านเดียวด่านต้นๆเพื่อที่จะหามาอัพเนาะนะครับเนี่ยอย่างผมเนี่ยตอนนี้ลงไหวด่านด่านห้าใช่ไหมเราก็จะลงด่านห้าเนาะ เพื่อมาอัพพอแบบว่าพอใช้เล่นได้เพราะว่า คือ แต่ละด่านมันก็ใช้ไอตัวรองเท้าเท่ากันนะ นะครับยิ่งเราอัพด่านหลังๆเราก็ยิ่งได้ของดีเนาะถ้าเราไปเทช่วงแรกหมดก็ เราก็สูญเสียตัวค่า stamina นะครับฟรีๆเนาะ นะครับนะโดยเฉพาะด่านอุปกรณ์เนี่ย ยิ่งช่วงแรกๆเนี่ยได้ของแบบว่าระดับ เอส อาร์ เนาะสูงสุดแค่ เอส อาร์ แต่ว่าพอมาด่านด่านสี่เนี่ยได้มีโอกาสได้ เอส เอส อาร์ แล้วนะครับเนี่ยมันก็มีโอกาสได้มากขึ้น อืม อ๋อเนี่ยถ้าเป็นด่านเจ็ดนะได้ ยู อาร์ ไปอีกเนี่ย เหมือนกันอย่าเพิ่งเทนะครับช่วงแรกนะครับหรือว่าจะหาแบบของเป็นเซตเซตก็ได้เนาะ เนี่ยหาของแค่พอใช้อ่ะเซตหนึ่งอะไรเงี้ยนะครับเพราะช่วงแรกยังไม่ต้องอัพอะไรเยอะเนาะสำหรับตัวเกียร์ นะฮะแล้วก็เลเวลเนาะ นะครับเล่นเล่นพอผ่านได้ก่อนนะครับโอเคแล้วก็เรื่องต่อมานะครับ เรื่องของอย่าลืมนะครับซื้อของใน shop ในแต่ละวันนะฮะ <laughs> นะครับอืมมันจะมีตัว ความจริงมันอันนี้มันเชื่อมโยงกับตัวลง arena นะครับเอออันนี้มันจะเป็น อันนี้ต่อ account เนาะแล้วก็มันจะมีเนี่ยนะครับอันนี้คือร้านแต้ม arena เนาะซึ่งแต้มแต้ม arena เนี่ยมันจะมีใช้ได้ต่อวันอยู่นะนะ อืม เป็นร้านค้า arena เมื่อกี้คือขายอุปกรณ์นะครับเวลาเราลง arena เนี่ยนะฮะ เนี่ยเราจะได้แต้มมาเพื่อเอาไปแลกนะครับรู้สึกว่าถ้าชนะได้ห้าสิบแต้ม มาแล้ว มันก็จะมีทั้งบอทมีทั้งคนนะนะครับผมก็ออโต้เลย อุ้ยมันจะตึงนะ มามา ถ้าชิวๆเราก็จะกดออโต้อย่างเงี้ย นอนหลายรอบแล้ว เอ๊ะนี่น่าจะบอทนะนะเพราะว่ามันเป็นตัวตัวร้ายหมดเลย เกือบหมดเกือบหมด โอ้โหโมท่าฮิวดีมาก ทุกท่าเป็นสกิลฮิวเลย โอเค
いやー、怖い怖い。
เนี่ยนะครับชนะแล้วอ่าเราจะได้ห้าสิบแต้มเนาะ โอ้ถ้าแรงขึ้นนี่ได้ของเพิ่มอีก นะครับ โอเค เราก็แต้มมาแลกพวกนี้นะ เนี่ยรายวันเนี่ยอย่าลืมนะครับนี่มาแลกซะ อาจจะต้องเล่นให้ครบถึงห้าร้อยก่อนแล้วมันมีโอกาสแบบสุ่มได้ของ แอล อาร์ เลยนะนะฮะ ส่วนอันนี้มันรู้สึกว่ามันจำกัดเนาะต่อบัญชีนะครับได้แค่นี้ แล้วมีอีกร้านหนึ่งมีอีกร้านหนึ่ง นี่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 นะครับอันนี้เนาะ คืออยู่ไหนไม่ใช่ผิดอัน อันไหนเป็นไหมอ่าอ่าอ๋อนี่อันนี้ถูกแล้วอ่ะนะครับอันนี้จะเป็นการแลก stamina นะครับต่อวันนะครับคือช่วงแรกๆใครที่เล่นเกมมาแล้วก็เขาแจกตั๋วสุ่มกาชาอะไรพวกเนี้ยเวลาเราสุ่มได้ตัวซ้ำมันจะได้เศษพวกนี้มาเนาะเราก็เอามาแลกนี่เป็น daily ต่อวันนะแลกได้แค่เนี่ยหนึ่งวันสี่ครั้งนะครับ ออเลยเอา เนี่ย เราก็แลกตัวที่ไม่ได้ใช้นะครับ อ่า เนี่ยเอา stamina ครับต่อวันนะ อ่าแล้วนี้คือช่วงแรกเราคงเราก็แลกแค่ช่วงแรกๆแล้วหลังๆเราคงไม่น่าจะมีเศษเยอะนะครับสำหรับสายฟรีเนาะแต่ไม่เล่นเล่นไปเรื่อยๆมันก็แจกเพชรนะครับเราก็มีเพชรอยู่ดีก็มาแลกพวกนี้ได้ต่อวันนะครับอืมเศษเนี่ยพวกเนี้ยที่ไม่ได้ใช้นะ นะครับบอกเลยว่าแจ่มนะครับ อืมนะครับสองหลักๆคือสองร้านนี้แหละเนาะนะครับที่ควรแลกทุกวันนะครับอย่าลืมอย่าลืมนะครับลง arena แล้วก็เอาเศษที่มีเนี่ยมาแลกสำหรับตัวที่ไม่ได้ใช้นะนะครับโอเคต่อมาเรื่องที่ห้าแล้วเปล่าเรื่องที่ห้านะครับเรื่องของการตกปลาเนาะอ่ะสมมติเราเราอยู่ในเมืองนะครับ อืม อ่า เข้ามาในเมืองแล้วเมืองแรกเลยนะอันนี้นะครับอ่ะกดมาที่แผนที่ครับ อันนี้เป็นเรื่องของการตกปลาทำอาหารแล้วก็อัพเอ่อระดับหัวใจของตัวละครนะครับเออนะครับเรามาเรื่องของตกปลาก่อนเลยนะครับ เดินได้ไหมนี่นะตรงนี้นะครับซึ่งการตกปลาเนี่ยมันจะมีรู้สึกไม่แน่ใจว่ารีวันมันจะอัพหรือเปล่ารู้สึกว่าจะไม่อัพนะครับมันจะเพิ่มให้ตามเวลาเนาะสูงสุดอยู่ที่หกนะครับถ้ามันเต็มนะครับมันก็จะไม่เพิ่มเข้ามาให้นะครับแล้วเวลาตกปลาเนี่ยเราจะได้ตัวปลาพวกนี้นะหรือวัตถุดิบพวกนี้เนาะในการเอาไปใช้ทำอาหารครับนะนะครับต่อมาอันนี้คือควรทำนะควรควรทำอย่าให้ว่างนะครับอ่าแล้วก็ต่อมานะครับ สิ่งที่ควรทำต่อมาก็คือการทำอาหารเราได้วัตถุดิบแล้วแล้วก็ทำอาหารครับ อ่าอันนี้สำคัญว่าเราควรทำอาหารอะไร นะครับเพราะว่ามันจะเป็นอาหารที่บวกบัฟบวกอะไรพวกนี้เนาะนะครับคืออันนี้เป็นเป็นการแนะนำเนาะความจริงเพื่อนๆจะทำอันไหนก็ได้นะครับตามที่อยากได้เลยแต่ผมขอแนะนำเป็นอันนี้ฮะนี่อ่าอาหารบวกหัวใจเนาะนะครับบวกหัวใจนี่คือบวกค่าอะไรไม่ใช่ค่าเลือดนะครับอ่าอันนี้คือเป็นค่าตัวแบบอืมคล้ายๆเลเวลแต่ไม่ใช่เลเวลนะนะครับอืมเหมือนเป็นค่าความสัมพันธ์ตัวละครนะครับทำให้แบบบวกมากขึ้นเนาะแล้วถ้ามันมีระดับอื่นด้วยนะมีระดับสีฟ้าอะไรพวกนี้ ขึ้นอยู่กับของผสม เดี๋ยวนะ อ่ะอันนี้ไม่ใช่อันนี้เลือดอ่ะนี่นี่อันนี้นะครับมีระดับสีฟ้าบวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งผมทำไปละนะครับอ่ะนะครับ ซึ่งตัวละครแต่ละตัวมันจะมีค่าระดับของหัวใจอยู่นะครับ
おじさんも娘がさんにんいてね。
นี่ ซึ่งเวลาเราลงด่านลงอะไรพวกนี้นะครับ มันจะได้ค่าตัวนี้มาด้วยเนาะ ยิ่งเราใช้เขาบ่อยๆ ใช้ในการต่อสู้บ่อยๆ เราจะได้ได้ค่าหัวใจมาเยอะนะครับ อืม ตรงนี้นะ แล้วมันดียังไงเวลาปลดล็อกหัวใจนะ นะครับ นี่มันจะได้ของตามนี้เลยนะครับ นี่เห็นไหม มันจะได้ตัวนี้ครับ ที่เอาไว้ตัว เขาเรียกอะไร เพิ่ม เพิ่ม เพิ่มค่าไอ้ใบ cover นะครับ ที่จะใส่ของเพิ่มมากขึ้นอะไรพวกเนี้ยนะครับ ได้เพชรอีกนะ นี่ได้ชุดด้วยนะครับ นี่พวกนี้นะก็ได้ของเยอะนะ นะครับ เราก็มาเล่น เอาจริงเล่นสี่ตัวหลักหรือห้าตัวหลักก่อนเลยนะครับ เอาไปลงนี้ก็ได้ อืม นี่ลงอันนี้ นี่อันนี้ เพราะว่าด่านเนี้ยมันจะเพิ่มค่าหัวใจเยอะครับ นี่เห็นไหมนะครับ เราก็วนลูปไปเลย เล่น นี่ แล้วเราเนี่ยเห็นไหมเข้ามาแล้วปุ๊บ มันใส่อาหารได้อีกครับ อืมทำให้เรามีโบนัสในการเพิ่มค่าหัวใจเยอะเนาะ นะครับทำให้แบบว่าเราปลดล็อกตัวค่าหัวใจนะครับ
おじさんも娘がさんにんいてね。
เนี่ย พวกนี้นะ นี่หลักๆจะเป็นตัวนี้ กดไปแล้วบางอัน เนี่ยพวกนี้นะครับ ซึ่งเอาไปอัพ อืม อยู่ไหนนะ ไม่ใช่ไม่ใช่ อ๋อ รู้แล้ว ผิดที่ผิดที่นะครับ อันนี้ปลุก อันนี้ปลดดาวนะแรงนี่พวกนี้เนาะนะครับ ซึ่งเวลาเราอัพเนี่ยตัวนี้ผมใช้ยาวนะ นี่อัพแรงอัพแรงของเขาครับ นี่เรียบร้อย นี่เพิ่มค่า status ด้วย แล้วก็ปลดล็อกช่อง อีกสักทีไหม พอแล้วมั้ง นี่ปลดล็อกช่องตัวเกียร์ด้วยฮะ เพิ่มค่า stat แล้ว แล้วก็ปลดล็อกช่องตัวเกียร์อีกนะ อ่า พวกนี้นะทำให้เราใส่ของได้เยอะขึ้นเนาะ นะครับ ก็อย่าลืมนะครับ คือถ้าสมมติเราเล่นจนเยอะแล้วอ่ะ ก็เอาตัวอื่นไปลงได้นะครับ เอาไปลงดันเมื่อกี้นะครับ แล้วก็ใส่อาหารอันนี้วน loop กันไปทำอาหารนะครับ ลงดันนะ แล้วก็วน loop ไปนะครับ ประมาณนี้สำหรับห้าเรื่อง แต่ว่าผมมีแถมอีกอันนึงนะครับ <laughs> ยังยังยังนะครับ มันจะมีนะครับ ในแผนที่เนี่ยมันจะมีแต่ละหมู่บ้านที่เราไปใช่ไหมนะครับ มันจะมี quest หมู่บ้านอีกนะ คืออันนี้ไม่ได้รีบมากนะครับ ช่วงต้นเกมยังไม่ทำก็ได้ มาทำทีหลังก็ได้ ผมไม่แน่ใจเมืองหนึ่งมีหรือเปล่า อ่ะ ตรงนี้นะ นี่จะมีสมุดอยู่นะครับ เนี่ยแต่ละเมืองนะครับ เราก็ไปมันจะมี quest นะครับ ความจริงอยู่เมืองไหนก็กดได้เนี่ย อ่ะ ไม่ไปละเนี่ย อืม ผมอาจจะเล่นน้อยไปนะ เออ อาจจะต้องแบบ ปลดล็อก ปลดล็อกเมืองอื่นๆอีกนะ เนี่ย มันจะมี quest เมืองนะ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกัน แต่นี้ไม่รีบไม่รีบนะครับ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับห้าเรื่องนะครับ ก็ความจริงอยากสุ่มกาชาให้ดูมากเลย สุ่มเลยก็ได้นะ ความจริงจะไปเล่นไปเล่นเซิร์ฟ อุ้ย เอ้า ยังอยู่นี่ เอ้าทำไมเมื่อกี้ผมไม่เห็นนะ อะไรของผม นะครับ มาสุ่มกาชานะครับ ก็ประมาณนี้นะสำหรับห้าเรื่องเนาะ เดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันนะครับ ว่าไม่ควรพลาดในช่วงต้นเกมนะครับ มีอะไรบ้างเรื่องของการอัพเวลเนาะ อ้ายตาโตหน่อยเฮ้อะ <laughs> เกลือโคตรเกลือเลยเนี่ย <laughs> มีมีเรื่องของการอัพเลเวลนะครับ มีเรื่องของการอ่า อ๋อ การสุ่มกาชา ตู้ rate up นะครับ เออไม่จำเป็นต้องสุ่มนะ ถ้าตัวแต้มน้อยหรือว่าเพชรน้อย ไปสุ่มตัว limited อย่างเนี้ยที่ผมกำลังจะสุ่มแล้วก็ไม่ได้อะไรเลย <laughs> นะครับประมาณนี้แล้วก็มีอะไรนะ เรื่องของการลงดันอุปกรณ์ดันเลเวลนะนะค่อยๆลงนะครับ ไล่ไปตามพลังที่เรามีเพื่อที่จะลงดันที่เก่งที่สุดหรือยากที่สุดเนาะเพื่อได้ของ rare นะครับ อ่า นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับ อย่าลืมซื้อของรายวันนะครับ ในร้านค้า shop หรือว่าอย่าลืมซื้อ stamina แล้วก็เอา ลง arena เพื่อเอาแต้มไปแลกนะครับ ในร้านค้า shop นะครับ แล้วก็ต่อมาเรื่องของอะไร อืม ตกปลานะฮะทำอาหารแล้วก็เอาตัวลงไปลงนะครับ เพิ่มค่าหัวใจนี่ครับหัวใจของเรา ซึ่งเราสุ่มไม่ได้ตัวนะฮะเอาหมดเอาหมดนะครับ เราจะไปเล่นเซิร์ฟไทยกันแล้วนะเซิร์ฟ global อย่างเกลือนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ถึงแม้ว่าตอนท้ายผมจะเกลือก็เถอะ <laughs> นะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ยังไงก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์สตรีมเกมนี้เล่นนะครับผมวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย